เฉย EXO ควงภรรยา ฉลองวันเกิดปีแรกของลูกสาวโดยที่โรงแรมสุดหรู ของ ฉลองวันเกิดลูกสาว สื่อดังที่เปิดรายงานว่า เฉยเฉย คิมจองแดน สถานชิกที่แบบชื่อดังและ EXO และควงภรรยาสาวนอกวงการไปจัดงานเลี้ยงสุดอบอุ่นฉลองวันเกิดในวันเกิดอายุครบรอบ1 ขวบของลูกสาวในโรงแรมสุดหรู ภรรยาของงานนี้ไปอย่างอบอุ่นสดใสด้วย โลสีครีมเบอร์สีชมพู ในครอบครัวของเฉยๆทุกคนน่าจะพร้อมงานเพื่อนฉลองวันเกิด ปีแรกให้ลูกสาวของเขา และภรรยาสุดฮอต